เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำอะไร ทำอะไรอะทำอะไรเสพเหรอเสพยาเหรอ
ผมทำอุปกรณ์
อุปกรณ์อะไร
เนี่ยอุปกรณ์น่ะ
อุปกรณ์อะไรเนี่ยแต่ว่ามันเสพยาเนี่ยเสพยาใช่ไหมฮะมันผิดกฎหมายเนี่ยรู้เปล่า
ไม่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 
ไม่อะไรก็มือถืออยู่อ่ะอันนั้นมือถือใช่ไหม
ไม่ใช่มือถืออันนี้มือถืออันนี้
ไม่ใช่มือถือหมายถึงว่าน่ะอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะ
อันนี้อุปกรณ์
มันอุปกรณ์อะไรอ่ะมันผิดกฎหมายหรือเปล่า
ไม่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 
มันเอาไว้ทำอะไรเสพยาปะน่ะ
เสพ
นั่นไงเสพไง
ครับ
แสดงว่าผิดกฎหมาย
ไม่ผิดไม่
ไม่ผิดอะไรเราเสพอะไรเนี่ยอะเฮโรอีนหรือเปล่า
ไม่ใช่เฮโรอีน
เฮโรอีนหรือเปล่า
อันนี้แป้งมัน
มันคือเฮโรอีนหรือเปล่า
มันคือแป้ง
นี่คุณเล่นลิ้นกับผมไหมเนี่ย
ผมไม่ได้เล่นลิ้น
แล้วถ้าเล่นลิ้นเล่นลิ้นไง นะ
เฮ้ย
ไอ้นี่กูส้นตีนแล้ว
ไม่ใช่กวนตีน
และอะไรในมือเนี่ยคาหนังคาเขาเลยนี่คือเข็มอุปกรณ์ในการเสพยาเสพติดในขวดอะไรขวดเล็กๆคืออะไรนะไหนเอามาดูดิ
โบท็อกเอาไว้เนี่ย
อ๋อถึงว่าทำไมหน้าตอบไม่ได้ติดยาใช่ไหม
ไม่ติด
ฉีดโบท็อกหน้าเลยตอบ
ใช่
โอเคจะได้ไป
ครับขอบคุณครับ
จะได้ไปจะได้ไปจะได้ไปจะบ้าหรือไงรู้ป่ะเนี่ยว่ามันผิดกฎหมายรู้ไหม
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้ใช่ไหมโอเคถ้ารู้ว่าจะได้จับติดคุกเลย
ครับ ครับขอบ
จะบ้าหรือไงล่ะเฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ย
ไม่ได้บ้าแต่ผมไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้มันเสพยังไง
ไม่รู้อะไร แล้วอะไรในถุงมีอะไรอีกไหนเอาออกมาดูดิโอ้โหมันคืออะไรตกลงมันคืออะไรกันแน่
อันนี้มันเป็นยา
ยาอะไร
ซิโนแวค
แล้วทำไมซื้อแต่ซิโนแวคอะ
ขายอยู่ยี่ห้อเดียว
มองใครเนี่ยมึงมองใครเนี่ยมึงมองใคร
ไม่ ได้มองใคร
มึงไม่ต้องกลัวมึงโดนแน่ๆมึงไม่ต้องกลัวหรอกคลิปนี้มึงเดียวๆเลย
โดนมึงหรือว่าโดนนู่น
มึงอะมึงด้วยคนเดียวเลยเดียวๆคลิปนี้
สวัสดีครับ <laughs> เฮียหลอกกูซะแล้ว
เขาไม่ขายหรือว่ามึงไม่ซื้อเอง
ไม่เขาไม่ขาย
แล้วทำไมคุณได้มาคนเดียวแล้วคนอื่นเขาหาใกล้ควักเลยนะคุณรู้จักกับใครในนั้นหรือเปล่า
ผมไม่มีเพราะว่า
คุณเป็นคนใหญ่คนโตหรือเปล่า
ไม่ได้คนใหญ่คนโตแต่ขอเขามา
ขอใคร
ขอเพื่อนมา
ในข้อมือของคุณคืออะไรเนี่ย
นาฬิกา
เอาแล้วของใคร
ยืมเพื่อนมา
อีกแล้วเหรออันนี้ก็ยืมเพื่อนเหรอ
แต่ว่าเพื่อนตายไปแล้ว
โอ้โหแล้วไอ้ข้างหน้านี่ของใครของเพื่อนอีกชื่ออะไรเจ้าของชื่ออะไร
เฮ้ย
ชื่ออะไรทำอะไรชื่อทำอะไร
ขายแปะ ขาย
ทำอะไรเฮ้ยทำมาและแป้งเนี่ยแป้งนี่มาจากไหนมา
ทำเกี่ยว แป้งมาจากต่างประเทศ
ประเทศอะไร
ออสเตรเลีย
นี่แสดงว่าคุณก็พูดภาษาอังกฤษได้ดิ
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยเหรอ อย่างแบบว่าทวีปแอฟริกาภาษาอังกฤษคือ
โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ใช่สีด้วยคุณต้องพูดยังไงเนี่ย
ทุกอย่างได้หมดเลยไหมเหรอเก่งนะ
ครับ ขอบคุณครับ
อย่างพวกแบบพวกสีพวกนี้ได้ไหม
ได้เลยเก่งมาก
อย่างถ้าเป็นสีเหลือง
อัมพันธ์
เอ้ยสีแดง
โอ้โหแสด
สีฟ้า
ฟ้าคราม
และสีม่วงอ่ะ
ม่วงอุ๋ย
สีเขียว
เขียวมรกต
เฮ้ยนี่คุณก็ได้หมดเลยนะ
ได้หมดเลย
เอ้ยอย่างเป็นพวกสัตว์อ่ะ
ได้
อย่างช้าง
ตัวโต อะไรอ่ะ
อย่างมด
หมดตัวเล็กนิดเดียว
ตกลงคุณมาอยู่ประเทศอะไร
ผมออสเตรเลีย
คนออสเตรเลีย พี่คนออสเตรเลีย
โอ้โหออสเตรเลีย
ผมบอกคนออสเตรเลียผมไปตั้งหลายที่นี่ไม่เจอพี่สักทีอ่ะ
โอ้ยายแล้ว
อย่าไปไหนอ่ะ
ยายมายุโรป
ฮะ คือยุโรปประเทศยุโรปฝั่งยุโรป
บริษัทยูโรเค้กอะเค้กเคยกินไหม
ผมก็เคยไปอยู่ยุโรปมาหลายปีทำไมไม่เคยเจอพี่สักที
โอ้ยใหญ่แล้ว
แกไปไหนอะ
สุดา
สุราษฎร์ธานีอะ
อยู่กับสุดา
สุราษฎร์ไหนอะ
ศิระไอ้สัตว์จับกูเลย
จับแน่
จับเลย
คลิปนี้ออกไปมึงโดนจับแน่
หมายถึงว่าในคลิป
มึงโดนหลายมาตราเลยแหละ
ในคลิปใช่ไหม
นอกคลิปด้วย นอกคลิปด้วยมึงโดนแน่
แต่ว่าจะมีเพื่อนไหม
ฮะ
มีเพื่อนไหม
ไม่มีคนเดียวเลยหุ้ยมีเพื่อนได้ไงอะเจอกันเจอกันผมไม่ยุ่งแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไปนี่โอ้โหแล้วภาพตรงนี้คือเหมือนเลยแล้วมีเป็นตารางอยู่ในตารางแน่
โอ้ย
เหมือน
ไม่แต่ว่า
เจอกันไอ้หมากเจอกัน
เอ้ยไอ้แปนไอ้เหี้ย